ครับเหลาไม้ไผ่ทำคันเบ็ดครับผม เริ่มจากเราไปตัดไม้ไผ่มาแล้วก็ผ่าเป็นริ้วนะครับ นี่ก็คือขั้นตอนการเหลาครับ ทำปลายคันนะครับให้มันโค้ง นะครับ เวลาปลากินแล้วมันดึงมันก็ตวัดกลับนะครับ ช่วยให้เบ็ด สามารถปัก ปากปลาได้ดีครับ โค้งสวยแล้วครับ ทำที่ มัดสายเบ็ดครับ จากนั้นเราก็ไปเหลาคันนะครับ ทำที่เสียบดินครับ ให้มันแหลม เพื่อนอีกเพียบครับ